อ่ะโอเคนะครับ เรามาต่อกันดีกว่า ก็หลังจากรอบก่อนเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของความชันกับเส้นตรงไปหนึ่งหัวข้อ ก็คือเป็นหัวข้อที่บอกว่าอะไรนะ เดี๋ยวก่อน ก็คือเส้นตรงที่มันตั้งฉากกันอ่ะต่อมาพอตั้งฉากเสร็จเดี๋ยวเรามาดู อันที่มันเป็นแบบขนานกันดีกว่านะอ่ะโอเค อ่ะหัวข้อเลย ก็คือเส้นตรงนั่นแหละบวกกับความชัน แต่ว่าอันตรงเนี้ยมันจะเป็นในเรื่องของอะไรนะ คือมันจะขนานกัน คือเวลามันขนานกันเนี่ย มันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่า ยังไงดีอะ ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันนะ เราจะได้ว่าความชันของเส้นตรงเส้นที่1เนี่ยจะเท่ากับความชันของเส้นตรงเส้นที่2อ่ะ โอเค ก็ยังจำได้อยู่ไหมว่า m หาได้จากอะไรอ่ะ m ก็จะหาได้จาก y 2ลบ y 1หารด้วย x 2ลบ x 1หรือใครจำมาเป็น y 1ลบ y 2หารด้วย x 1ลบ x 2มันก็ใช้ได้ทั้งคู่นะ ไม่ต้องไปซีเรียสมันว่าแบบเฮ้ยพี่โรงเรียนผมสอนอย่างนี้เฮ้ยพี่เรียนหนูสอนอย่างนี้ค่ะ มันไม่ใช่นะก็ ยังไงก็ได้ ขอแค่น้องเรียงว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดน้องจะเอา y 2ลบ y 1เนี่ยข้างล่างก็ต้องเป็น x 2ลบ x 1นะ แต่ถ้าเกิดน้องจะเอา y 1ลบ y 2เนี่ยข้างล่างก็ต้องเป็น x 1ลบกับ x 2โอเค อ่านให้ออกแล้วกัน ถ้าอ่านไม่ออกก็ลองฟังแล้วก็จดตามนะ แล้วเดี๋ยววันหลังพี่จะทำชีตแบบฝึกหัดทิ้งไว้ให้ อ่ะ มาดูตัวอย่างเลยดีกว่า ตัวอย่างเนี่ย สมมติพี่บอกว่าเส้นตรง L1 ที่เราเคยบอกนะว่า L เนี่ย พี่ใช้คำว่าแทนเส้นตรงเพราะมันมาจากคำว่า linear อ่ะ เส้นตรง L1 เนี่ยมีสมการเป็น 3x ลบ 4y บวก 11 เท่ากับ 0 แล้วพี่บอกว่า L1 อันนี้คือขนานนะ ขนานกับ L2 แล้วบอกว่า L2 ผ่านจุด 1 0อ่ะ จงหา สมการ เส้น ตรง L2 อ่ะทำยังไง อันดับแรกก่อน เราก็ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเห็นป่าวว่ามันเป็นยังไงกัน มันตั้งฉากกันนะจ๊ะ พอมันตั้งฉากกันเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่า เฮ้ย ความชันมันต้องเท่ากัน เราก็ต้องหา m ของ L1 ก่อน ขั้นตอนแรกก่อนนะ solution โอเค หา m ของ L1 พี่ใส่เป็นคำว่า ml1 แล้วกันนะ เดี๋ยวก่อนนะ หา m ของ อุ้ย ของ L1 พี่ใส่เป็นคำว่า m ห้อยด้วย L1 นะ อ่ะ สมการเส้นตรงของเราที่เราเรียนมาเนี่ยมันจะมีอยู่3ตัว อ่ะแต่พี่ขอเขียน2ตัวแล้วกันก็คือสมการเส้นตรงที่เราเรียนมาเนี่ยมันจะมี y เท่ากับ mx บวก c กับอะไร ax บวก by บวก c เท่ากับ0เราอยากรู้ความชันใช่ไหม อ่ะพี่จะขอใช้พี่จะเปลี่ยนรูปให้มันกลายเป็นตัวที่พี่แรงเงาเป็นสีฟ้านี่แล้วกันนะอ่ะ พี่จะเปลี่ยนสมการ L1 อ่ะ L1 ของเราเป็นอะไร L1 ของเราเนี่ยเป็น 3x ลบ 4y บวก11เท่ากับ0พี่จะจัดรูปให้มันเป็นเหมือนกับสีฟ้า อ่ะ ให้มันเหมือนกับอีฝั่งตัวเนี้ยจัดรูปนะ อ่ะพี่จะจัดให้มันเหมือนกับตัวนี้ มันจะกลายเป็นลบ 4y เท่ากับเราก็ย้าย 3x เนี่ยไปฝั่งที่เป็น0น่ะก็จะเป็นลบ 3x แล้วก็ย้าย11แล้วก็จะเป็นลบ11ติดลบทุกตัวทำไงคือน้องสังเกตนะว่าสมการเส้นตรงของเราเนี่ยหน้า y มันห้ามเป็นไงหน้า y มันห้ามติดลบน้องก็ต้องเอาลบ1คูณตลอดมันจะกลายเป็น 4y อ่ะ ตรงนี้มาตรงนี้ คูณด้วยลบ1ตลอด นะ ก็จะเป็น 4y เท่ากับอะไร 3x อ่ะ 4y เท่ากับ 3x บวก11เราก็ย้ายให้มันเหลือ y ตัวเดียวเหมือนกับในสมการน่ะมันจะกลายเป็นอะไร 3x บวก11ส่วน4ทันไหมอ่ะโอเค เราก็แจกนะ แจกให้มันแต่ละตัวก่อน จะได้ y เป็น 3x ส่วน4บวกกับ11ส่วน4คือถ้าเกิดน้องไม่ทำอย่างเงี้ยน้องจะตอบว่า m เนี่ยบางคนจะตอบว่าตรงนี้เอาตรงนี้มาตอบปุ๊บก็ตอบว่า m เป็น3มันจะผิดทันทีเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องสังเกตดูนะว่า4เนี่ยมันหารทั้งหมดมันไม่ได้หาร แค่11หรือหารแค่3ตัวเดียวมันหาร2ตัว แล้วน้องจะตอบน้องก็ตอบตรงนี้นี่นะ m ของเราเนี่ย มันคือตัวนี้ นี่เลย m ของเรา เราจะได้ว่า m เนี่ยเป็นเท่าไหร่ m เป็น3ส่วน4นะแต่ว่าตัวนี้มันคือ m ของอะไรมันคือ m ของ L1 นี่เราทำสมการ L1 นะดูก่อนนะเดี๋ยวจะงงเพราะเด็กหลายคนแบบเฮ้ยพี่ทำตรงนี้มาอะไรยังไงต่อเนี่ยเราต้องหา m ของ L1 มาก่อนไหมเพราะเรารู้แค่ว่าเรามีสมการ L1 มาซึ่งถ้าเกิดโจทย์ให้สมการเรามาเนี่ยเราจะหาความชันได้ ทันไหม อ่ะพอเราหา m ของ L1 ได้แล้วก็คือตัวนี้นะเนี่ยพี่เขียนไว้ให้แล้ว m ของ L1 m L1 อ่ะต่อมา เราต้องหาสมการ L2 หาสมการ L2 พี่พยายามแบ่งให้เป็น2ฝั่งนะจะได้ไม่งง หาสมการ L2 แต่ว่าเรารู้ว่าอะไรนะ L2 ของเราเนี่ยตั้งฉากกับ L1 ตั้งฉากเอ้ยไม่ใช่สิขนานกับ L1 นะเราก็จะรู้ว่า m ของ L2 ก็จะเท่ากับ m ของ L1 แล้ว m ของ L1 เป็นเท่าไหร่ล่ะ เป็น3ส่วน4 m ของ L2 ก็ต้องเป็นอะไร3ส่วน4เหมือนกัน ฉะนั้นเราก็เอา3ส่วน4เนี่ยมาสร้างเป็นสมการพี่จะเปลี่ยนให้ L2 เนี่ยเป็นสีแดงโอเคนะ อ่ะ L2 อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ L2 เราจะหาได้จากสมการตัวนี้ y เท่ากับ mx บวก c ซึ่งตัวนี้ m ของ L2 มันคือ3ส่วน4แล้วก็แทนลงไปในนี้ก่อน มันจะกลายเป็น y เท่ากับ อะไร3ส่วน 4x บวก c ยังไม่จบ แล้วยังไงต่ออ่ะ ก็ เรายังไม่รู้ตัวอะไรเรายังไม่รู้ตัว c เห็นปะว่าเรายังไม่รู้ตัว c ตัวนี้ ทันไหม c ตัวนี้ไม่ใช่11นะ11นี่มันคือ c ของอะไรมันคือ c ของL1 โอเคในเมื่อเรายังไม่รู้เราก็ต้องหาได้ยังไง โจทย์บอกเราว่า L2 เนี่ยผ่านอะไรนะผ่านจุดผ่าน10เห็นไหมสีฟ้าเนี่ยมันผ่านจุดผ่าน10 L2 ผ่านจุดผ่าน10ผ่านจุด10เราก็ต้องมาหาให้ได้หายังไง ก็เอาจุดผ่านเนี่ยไปแทน แทน จุดผ่านคือจุดอะไร คือจุด10คือ L2 เนี่ยผ่านจุดนี้น้องอย่าเอาจุด10ไปแทนในสมการ L1 นะเพราะเราไม่รู้ว่า L1 เนี่ยมันผ่านจุด10ไหมแต่ L2 เนี่ยมันผ่าน อ่ะ แล้วยังไงต่อ อ้าวทำต่อสิก็ จากตรงนี้ แล้วก็แทนจุดผ่านต้องใช้คำว่าแทนลงไปในสมการทั้งหมดตรงนี้นี่อ่ะ แทนจุดผ่านลงไปมันจะกลายเป็นอะไรมันจะกลายเป็น0เท่ากับ3ส่วน4คูณกับ1บวก c จำได้ไหมจุดผ่านเนี่ยเอาแทนลงไปใน x กับ y เพื่อจะหาตัว c ออกมา มันจะเป็น3ส่วน4บวก c เท่ากับ0 c เราจะเป็นอะไร c เรามันจะกลายเป็นลบ3ส่วน4น้องก็เอาลบ3ส่วน4เนี่ยกลับเข้าไปแทนในสีฟ้าตรงนี้ มันจะกลายเป็นอะไร มันก็จะกลายเป็นพี่เขียนมาต่อตรงนี้นะมันจะกลายเป็น y เท่ากับ3ส่วน4 x ลบ3ส่วน4หรือจะเขียนให้มันสวยมันจะกลายเป็น y เท่ากับ 3x ลบ3ส่วน4ก็ได้ หรือใครจะจัดรูปเป็น ax บวก by บวก c ก็พี่ก็ไม่มีปัญหานะน้องก็ย้าย4ขึ้นไปคูณอะไรอย่างเงี้ยก็จบ นี่แหละก็ เวลามันขนานกันก็คิดประมาณอย่างนี้เดี๋ยวข้ออื่นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะเพราะเดี๋ยวจะได้ขึ้นในสูตรอื่นต่อเดี๋ยวก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ